สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตั้งค่าเครื่องชงนะครับ แบรนด์ Delonghi นะครับรุ่น ECAM นะครับ 250.33TB วิธีการตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนกดปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาเซตค่าความกระด้างน้ำนะครับ ตัวที่เป็นรูปสัญลักษณ์หยดน้ำตัวนี้นะครับ ให้กดแช่ไว้ หลังจากที่เรากดแช่นะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์แจ้งบอกนะครับ ถ้าเราต้องการให้เครื่องล้างไวเรากดตั้งไปเลยครับ4ระดับ เพื่อให้แจ้งเตือนการล้างตะกันที่ไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้น้ำกรองอยู่แล้ว มาตรฐานจะเซตอยู่ที่ระดับเดียวนะครับ แล้วก็มากด save ที่ปุ่มลองโอเค ต่อมานะครับจะเป็นการตั้งค่าเรื่องความร้อนกดแช่ที่เอสเปรสโซ่เลยครับ หลังจากที่เรากดแช่นะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการตั้งค่าระดับความร้อนอยู่ที่ 80 นะครับ 85 90 แล้วก็ 94 นะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็มากดที่ save ที่ลองได้เลย แต่ถ้าเราต้องการลดอุณหภูมิแล้วก็กดเลือกตามที่เราต้องการได้เลยตัวนี้ผมเลือกที่ร้อนสูงสุดนะครับ เป็นอุณหภูมิที่เป็นมาตรฐานนะครับแล้วกด save หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาตั้งค่าเกี่ยวกับเวลาดับเครื่องเองของเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะครับ รุ่น ECAM 250.33TB รุ่นนี้นะฮะให้เรากดตัวที่ลองตัวนี้ได้เลยครับ หลังจากที่เรากดเสร็จนะครับ จะมีระดับตัวเวลานะครับ ก็คือเป็นการแทนค่านะครับ เป็นเลเวล 1 2 3 4 ตัวนี้ ถ้าเราต้องการเซตให้กดเนี่ยครับตัวเอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับ 1 ระดับก็คืออยู่ที่ 15 นาที ตัวนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ 2 ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้นะครับเซตอยู่ที่ 3 ชั่วโมง หลังจากที่เราเลือกเสร็จเราก็กด save ได้เลยครับ เป็นการตั้งค่าเวลา แล้วก็อีกหนึ่งโหมดนะครับ จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้ ให้เรากดที่ปุ่มตัว steam นมนะครับ แช่ไว้ ตัวนี้ถ้าเราต้องการใช้นะครับ ให้เรากดที่เอสเปรสโซ่1ที ให้ไฟกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็กด save แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้โหมดประหยัดพลังงานให้เรากด1ที ให้เป็นไฟนิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มากด save เนี่ยครับผมจะเป็นการเซตค่าของเครื่องชงกาแฟรุ่น ECAM 250.33TB ครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ